ถาม คิดบวกเป็นการปรุงแต่งจิตแบบหนึ่ง เรายังควรที่จะปรุงแต่งจิตอยู่อีกหรือครับอาจารย์ เพราะถ้าหากว่าเราปรุงแต่ง มันก็คงไม่ได้วิมุตติหลุดพ้นหรือการเห็นตามความจริงเสียที ตอบ เวลาเราทุกข์เนี่ย เราเครียดใช่ไหม เครียดเนี่ยก็คือการปรุงแต่งจิตใช่ไหม แต่งจิตขึ้นปรุงขึ้น นะครับเอาเรื่องของอดีตบ้างเอาเรื่องของความกังวลในอนาคตมาบ้างนะครับ นั้นความคิดเครียดนี่ก็เป็นสังขารประเภทหนึ่ง แล้วได้ผลของความเครียดคืออะไรความทุกข์ใช่ไหม เนี่ย เวลาฝั่งทุกข์ก็ยังเซียนปรุงแต่งฝั่งทุกข์แล้วทำไมจะไม่ ปรุงแต่งฝั่งบวก ปรุงแต่งฝั่งสุขให้ตัวเองได้ออกจากภาวะทุกข์บ้าง เวลาเราศึกษาศาสนาพุทธเนี่ยมันมีลำดับในการดำเนินไปของมันอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะก้าวพรวดขึ้นไปที่ปัญญาญาณหรือว่าภาวนามยปัญญาหรือว่าการวิปัสสนาจิตได้ในทันที เราต้องมีบันไดในการไต่ปีนแล้วก็ต้องถามว่าอะไรล่ะเป็นฐานที่นำไปสู่ จิตที่สามารถน้อมไปวิปัสสนาความจริงตรงตามความเป็นจริงหรือในวงเล็บว่าญาณะนั้นได้ ก็ต้องตอบว่าจิตดวงดีๆที่มีความสุขนั่นแหละ พระพุทธเจ้าในสอนให้ปรุงแต่งจิตนะ สอนให้ปรุงแต่งจิตอยู่กับอารมณ์5ประการดังนี้นะครับ1ปราโมทย์ปราโมทย์คืออะไรร่าเริง2ปิติปิติคืออะไรอิ่มใจอย่างเมื่อวานเนี่ยนะเขาแชร์ภาพที่ อาจารย์แต่งหนังสือธรรมะใช่ไหมแล้วก็ เข้าไปถวายพระพระก็ชมว่าโอ้ชอบมากนะครับยังอ่านชอบอ่านเอาติดย่ามไว้โอ้วันนั้นผม อิ่มใจไปทั้งวันเลยนะอาการอิ่มใจเหมือนกินข้าวอิ่มนะ ปราโมทย์ปิตินะครับ3อะไรปัสสธิความสงบระงับผ่อนคลายเทียบได้กับ relaxation นะครับสงบระงับผ่อนคลายทางกายนะครับมันก็ไม่กำเกร็งผ่อนคลายทางใจจิตใจก็ ไม่กำเกร็งนะครับมันก็เป็นภาวะที่เป็นภาวะ positive ใช่ไหม และข้อที่4สุขนะครับสุขนี้ไม่ต้องอธิบายมันสุขนะครับสุขคือสุขตรงข้ามกับความทุกข์ และข้อที่5คืออะไรสมาธิ5ข้อนี้อยู่ในอุปนิสัตสูตรพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ปรุงอารมณ์หรือปรุงจิตให้อยู่กับอารมณ์แบบนี้บ่อยๆก็คือปราโมทย์ปิติปัสสธิ สุขและสมาธิ เมื่อใดที่จิตมีความเป็นกุศลและอยู่กับอารมณ์เหล่านี้เนี่ยจิตจะมีความเป็นกุศลจริตนะครับมันจะเป็นความคิดดีมันจะเป็นจิตที่เป็นบุญนะ และจิตที่เป็นกุศลจริตนี่แหละมันจะได้ผลของสมาธิอะไรคือผลของสมาธิยถาตญาณภูตทัศนะหรือญาณะคือปัญญารู้ตรงตามความเป็นจริง เห็นไหมครับฉะนั้นตั้งแต่ปราโมทย์ปิติปัสสธิสุขสมาธิทั้งหมดนี้เป็นสังขารนะแต่เป็นสังขารในฝั่งดี น่านะครับฝรั่งเขาอาจจะไม่ได้ เข้าใจในระบบที่มันละเอียดขนาดนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้รู้ผู้แจ้งโลกไงท่านก็เลยเอาโครงสร้างของทั้งหมดเนี่ยออกมาให้อธิบายได้แบบละเอียดลึกซึ้งฝรั่งเขาก็เลยได้ไม่เยอะแต่เขาเข้าใจนะว่าคุณค่ามันก็คือ positive thinking เราก็ปรุง positive thinking ปรุง positive thinking เพราะว่าเมื่อใดที่จิตอยู่กับ positive thinking เมื่อนั้นเท่ากับจิตอยู่กับความสุขและจิตอยู่กับบุญนะ เข้าใจแล้วนะครับพระพุทธเจ้าให้ปรุงความสุขได้นะครับปรุงจิตให้เป็นความสุขได้ผ่านอารมณ์5ประการแล้วก็ให้อยู่กับอารมณ์นั้นเพราะอารมณ์ทั้ง5ประการจะเป็นฐานของกันและกันนำไปสู่สัมมาญาณะในที่สุด